เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมเองแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโรแลนด์นะครับ แล้วก็โอตาคุนะครับ สอนหาสกิล F นะครับ วันนี้มี map ของ Verse Piece กันอีกแล้วนะครับ ไอโรแลนด์นี้จะมีสกิลการตีอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า การตีครั้งที่สามกับครั้งที่สี่จะเป็นการยิงปืนนะครับ แล้วก็ครั้งที่ห้าจะเป็นการทุบพื้น เดี๋ยวเราจะมารีวิวสกิลกันเลยนะครับ Let's go มาเลยนะครับ สกิล Z ของโรแลนด์จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เหมือน เหมือนจะใช้มือฟันไปข้างหน้านะครับ สองรอบ แล้วก็สกิล X จะใช้ดาบฟันไปข้างหน้านะครับ สามล้าน แล้วก็สกิล สองวินะครับ นี่กดได้เรื่อยๆเลย แล้วก็สกิล C เหมือนการใช้หอกแทงไปข้างหน้านะครับ เกือบห้าล้าน สกิล cooldown มันเก้าวินะครับ แล้วก็สกิล V สกิล V เป็นการใช้ขวานฟันไปข้างหน้าสองทีนะครับ แล้วก็ใช้ปืนยิงไปรอบๆหกล้าน แล้วก็สกิลที่เด็ดเลยครับ สกิล F
내게는
ครับ จะเป็นการแปลงร่างนี้นะครับไม่ได้พิมพ์ข้อความ
고 통밖에 없습니 다.
แล้วก็สกิล Z กับสกิลทั้งหมดเนี้ยจะเปลี่ยนไปนะครับ เริ่มที่สกิล Z เลยนะครับ แล้วก็เป็นการฟันข้างหลังนะครับ ห้าล้านสอง แล้วก็สกิล X ใช้ลูกซองยิงไปข้างหน้านะครับ ห้าล้านหนึ่ง แล้วก็สกิล C มันเป็นการดาบทุบไปข้างหน้านะครับ ห้าล้านหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็สกิล V การเอาดาบฟันไปข้างหน้านะครับ หกล้านสาม ของที่ผมใส่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ จะใช้เผ่านี่ แล้วก็ แล้วก็ตระกูลใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ของแต่งตัวโอคารุนะครับ แล้วก็จะมาสอนหาเลยนะครับว่าโรแลนด์ทำไง วิธีการหาของโรแลนด์คือให้ไปที่เกาะทำโทนี่สตาร์กนะครับ วี สอง พอทุกคนมาถึงเกาะแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเห็นบ้านเขียวนะครับ ให้ทุกคนไปข้างหลังนะครับ นี่ครับ คุณจะเห็นโรแลนด์นะครับ มันจะใช้สมุด แล้วก็ตระกูลใหม่นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคือชื่ออะไรนะ มันวิธีการหาสมุดก็คือ นี่ครับ ทุกคนเห็นกล่องนี้ไหมนี่ เห็นกล่อง exotic ไหม มันจะมีโอกาสออกทุกกล่องเลยนะครับ พวกกล่องระดับ mythic legend พวกลงไปอย่างเงี้ย มันมีโอกาสได้ครับ ผมไม่รู้ว่าในเกาะวาเลนไทน์มันจะได้หรือเปล่า แล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับ คือการตกปลานะครับ นี่ผมพาไป นี่ครับ ให้ทุกคนครับใช้เบ็ดนะครับ นี่ตกไปนะครับ นี่ ตกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ได้ แต่ผมยังไม่ได้ทีนะ ผมเปิดกล่องได้ครับ แล้วก็เน็ตเบ็ดที่ผมแนะนำก็คือ นี่เบ็ดนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่เบ็ดข้างล่างสุดเท่านั้นนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเบ็ดไอ้ไอ้นี่เนี่ยเนี่ยไอ้นี่เนี่ย คือมันจะตกได้หรือเปล่า แต่ผมแนะนำเป็นเบ็ดไอ้นี่นะ พอทุกคนได้เลยนะครับ ให้ทุกคนไปที่เกาะนั้นเลยนะครับ เออใช่ลืมตระกูลด้วย แล้วก็ตระกูลหาได้จากเกาะนี้เลยครับ นี่ นี่ตรงนี้เลย สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ คือตระกูลนี้มันจะออกยากมากเลยนะครับ ผมสุ่มประมาณสองชั่วโมงได้นะ แล้วก็ต่อไป โอคารุนะครับ วิธีการหาสกิล F ของโอคารุก็คือ ให้ทุกคนไปที่เกาะลงดันอีกแล้วนะครับ ทุกคนไปถึงเกาะลงดันได้ไหมครับ ให้ทุกคนไปเลือกดันนะครับ นี่ ดันโทโบแกนนี่ challenge นี่ ให้ทุกคนกดเลยนะครับ พอทุกคนกดแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนต้องตีบอสนะครับ ให้ครบ สามสิบวินะครับ ถ้าเกิดเกิน สามสิบวิมันจะไม่ได้ของเลยนะ ต้องฆ่าบอสนะ แล้วก็ได้สกิล F นะครับ นี่สกิล F มันจะเป็นอย่างนี้เลย
無限力が溢れてくるぜ。
มันจะเป็นการ buff damage ทุกทุกสกิลเลยครับ นี่ พวกสกิลพวกนี้เนี่ย จะ buff เลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันลด cooldown หรือเปล่า แต่ที่รู้คือมันแรงขึ้นนั่นแหละ แล้วก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ คลิปสั้นๆ บ๊ายบาย